เกษตรบ้านๆ มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งสวนผักบรอกโคลี งามบ่ครับพี่น้อง บรอกโคลี ปลูกหลายรุ่นนะครับ เป็นผักสวนครัว ปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้อง นี่หนน้อย หลายรุ่นครับ นี่รุ่นกลาง กำลังงาม ใกล้ออกดอกครับ ผักสวนครัว ปลูกแบบธรรมชาติครับ บ่ได้ฉีดยาครับเนี่ย แต่ว่าใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น นี่เป็นผักเบอร์ 1 ครับ ผักบรอกโคลี ผักเบอร์ 1 รู้สึกว่าเบอร์ 1 นี่ที่มีบ้งลงนะครับ มีบ้งจ่ออยู่ เพราะว่ายาบ่ได้ฉีดนะครับ กำลังงาม อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ บรอกโคลีกำลังออกดอก อันนี้เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับพี่น้อง นี่ ที่เห็นดอกแล้ว ใกล้ได้กินแล้ว ดอกผักเคอรี่ <coughs> ชื่อฝรั่งอย่างน้อย บรอกโคลีว่าซั่นว่า กำลังออกดอก <coughs> นี่ผักเบอร์ 1 ครับ บ้งจ๋อครับ บ้งกำลังจ๋อ พวกที่ตัดออกแล้วก็ที่มีเริ่มปลูกมะเขืออีกนะครับ <coughs> ปลูกมะเขือแทนต้นที่ตัดออกไปแล้ว อันนี้ก็ที่ตัดออกไปกินกับส้มตำนะครับ กับป่นกับแจ่ว ผักเบอร์ 1 โอ้ ดอกนี้ใหญ่แล้วครับ บรอกโคลี นี่ดอกเริ่มดอกใหญ่แล้ว อันนี้ยังบ่ทันเต็มที่นะครับเนี่ย บ่ทันได้เต็มที่ ยังที่ใหญ่ขึ้นไปอีก บรอกโคลี ปลูกแบบบ่ได้พ่นยานะครับ บ่ได้ใส่ยาฉีด ปลูกใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยธรรมดา หดน้ำ กำลังงาม กำลังออกดอก เน้นกินครับ บ่เน้นขาย นี่กำลังห่อข้าว ผักเบอร์ 1 <coughs> ด้านนี้เป็นกะหล่ำปีครับ กะหล่ำปีกำลังห่อครับ กำลังเริ่มแน่น กะหล่ำปลี นี่เริ่มแน่นแล้ว ห่อใหญ่ๆ ห่อใหญ่ๆ เบิ่งบ้งครับพี่น้อง ทางนี้บ้งจ๋อครับ บ้งจ๋อ ไดจ๋อก็จ๋อไปนะครับ เหลือจากบ้งจ๋อจั่งค่อยเอามากิน เพราะว่าเน้นกินครับ บ่ได้เน้นขาย ปลูกกินเอง นี่บ้งครับ บ้ง บ้งลง ส่วนใหญ่ผักเบอร์ 1 นะครับ ผักกะหล่ำปี ผักขาวปีนี่ บ้งมักจะลงนะครับ บ้งมักลง นี่จั่งกะหล่ำปีต้นนี้ บ้งลงแล้วนะครับ ต้นใดบ้งลงก็เสียไปเลยนะครับ บ่ได้ผล แต่ว่าต้นใดที่บ้งบ่ลงก็ห่อใหญ่ดีนะครับ นี่ต้นนี้เน่าเลยนะครับ เน่าเลย ต้นใดเน่าเอาลงให้ปลานะครับ หนองปลาอยู่ใกล้ๆ เอาลงให้ปลากิน กะหล่ำปลี โอ้ ห่อนี่เริ่มแน่นแล้ว นี่ห่อใหญ่ๆ นะครับ ห่อใหญ่ๆ นี่กะหล่ำปีห่อใหญ่ๆ เลย ห่อใหญ่ๆ ห่อใหญ่ๆ นี่ โอ้ ห่อนี่แน่น แน่นแล้วครับ นี่ก็แน่นแล้ว ห่อใหญ่ๆ ห่อใหญ่ๆ สวยๆ งามๆ นี่ ทางนี้บ้งจ๋อ ทางนี้เขียวปีครับ เขียวปลี หลายพันธุ์หลายอย่างครับ ปลูกผสมผสานกันครับ สวนครัว สวนครัวข้างบ้านนะครับ พาชมผักสวนครัวครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับ